จุเอสวัสดีเพื่อนๆ เช้านี้นะ เมื่อ กี้นี้เองนะ
Where is my cable? Open.
พี่ฮะ
My cable.
Your cable I don't know maybe in bedroom darling อ๋อ in toilet เนี่ย
You take mine to go toilet?
In toilet look
Where you put in toilet?
I load the small battery พี่เป้โพสต์เมื่อเช้าเมื่อกี้เองนะ เป็นรูปภาพอะรูปภาพคนนอนกันเกลื่อนเลย โรงพยาบาลเต็มอะไรประมาณนั้นอะแล้วแม่พี่เป้ส่งภาพนี้มาให้ คนอะมันเอาคำพูดอะแคปชั่นอะไปแปะในภาพพวกเนี้ยว่าอิตาลีโรงพยาบาลเต็ม คนไข้ล้น ซึ่งพี่เป้ก็เชื่อ พี่เป้ก็เอารูปเนี้ยมาแชร์ต่อ ซึ่งสรุปแล้วมีคนที่เขารู้เหตุการณ์เนี้ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ก็ถึงบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆที่เนี่ยเพื่อนๆ Facebook ถ้าเราได้เล่น Facebook อย่างเกิดประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์นะเออ มีคนที่เขารู้น้องเข้ามาบอกว่าพี่เป้ ภาพนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อิตาลีนะ เป็นที่โครเอเชียแผ่นดินไหว เมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษมีนาเมื่อกี้ แล้วทีเนี้ยไม่มีบ้านไม่มีโรงพยาบาลเพราะทุกอย่างมันพังหมด เขาก็เลยต้องอยู่ตามนอกข้างนอกอาคารแบบนี้นะ ก็ขอบคุณน้องคนนี้มากๆที่มาบอกนะ พี่เป้ก็คือโกรธมาก โกรธไอ้คนที่มันสร้างข่าวปลอมอ่ะ มันทำเพื่ออะไร มันมันมันเนี่ย แล้วคนก็เอาไปแชร์ต่อๆกัน ซึ่งแต่พี่เป้ก็ยังไม่ได้เป็นคนติดตามข่าวนะ พอเห็นรูปจากแม่ก็เอามาแชร์เลย ทุกครั้งพี่เป้จะแชร์เออจะจะจะเช็คข่าวในในเออในอินเทอร์เน็ตก่อน ว่าเป็นข่าวจริงไหมแต่วันเนี้ยพี่เป้นึกไงไม่รู้เออน่าจะจริงแหละมั้งก็เลยเออเอามาแชร์ ค่ะเพื่อนๆสรุปแล้ว ไอ้ภาพที่พี่เป้โพสต์เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ข่าวจริงนะเออเป็นข่าว fake fake news นะข่าวปลอม คนเหี้ยมันทำทำไมไม่รู้ บ้านเมืองก็วุ่นวายอยู่แล้วยังจะมาทำเรื่องเหี้ยๆอย่างนี้อีกเนาะเออ แค่นี้แหละ แต่พี่เป้ไม่ลบโพสต์หรอก จะได้เอาไว้ดูว่า เออ การแชร์การอะไรมั่วๆอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดการเสียหายได้เกิดความคลาดเคลื่อนได้นะเออพี่เป้ไม่ลบโพสต์พี่เป้ก็จะเอาโพสต์ไว้แบบนี้แหละ อืม ขอบคุณน้องยาที่เข้ามาคอมเมนต์บอก แค่นี้แหละกินข้าวแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs>